คลิปนี้เสนอตอน รีวิวแก่งน้ำต้อน แก้มลิง อ่างเก็บน้ำ หมายตกปลา ตอนที่1ประตูระบายน้ำบ้านกุดกว้าง วันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน พศ 2568 เที่ยวนี้เป็นแฟนคลับขอมานะครับ เห็นบอกว่าสวัสดีครับ เข้าช่วงปลายฝนต้นหนาวเข้ามาแล้ว รบกวนอัปเดตคลิปงานแก้มลิง อ่างเก็บน้ำแก่งน้ำต้อน พาชมหน่อยครับ ก็จะเป็นชื่ออะไรมาอ่านแล้วอาจจะเพี้ยนนะครับ สมโพธคุณสมโพธนะครับส่วนยาวๆนี่อ่านไม่ออกครับ ก็เลยพานำเสนอครับ แต่ตอนนี้มันก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ อันนี้เป็นแผนที่แก่งน้ำต้อนนะครับ วงกลมลูกศรชี้นี่คือ ประตูระบายน้ำบ้านกุดกว้างครับ จุดที่มาเป็นครั้งแรกในคลิปนี้นะครับ วงกลมนี้ก็คือบ้านกุดกว้างตำบลเมืองเก่าครับ วงกลมถัดมานี่ก็จะเป็นบ้านหนองบัวดีหมีกับบ้านท่าพระตำบลท่าพระนะครับ วงกลมนี้ก็จะเป็นบ้านป่าเหลื่อมที่ติดกับเขื่อนน้ำต้อนฝั่งตำบลด่านช้างครับ ก็สวัสดีครับ แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็มารีวิวแก่งน้ำต้อนครับ <laughs> แก่งน้ำต้อนอ่างเก็บน้ำแล้วก็เป็นแก้มลิงด้วยนะครับ วันนี้ก็มายืนอยู่ที่หน้าประตูระบายน้ำบ้านกุดกว้างตำบลเมืองเก่านะ บ้านกุดกว้างในตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับเป็นทั้งหมายตกปลาด้วยนะครับ แก่งน้ำต้อนเนี่ยตกปลาได้ทุกที่เลยครับ ไม่มีห้ามนี่ก็จะเป็นประตูระบายน้ำครับ มีอยู่สองประตู ช่วงนี้ทำเสร็จแล้วนะครับเนี่ยช่วงประตูระบายน้ำเนี่ยไปทางนู้นก็ลงแม่น้ำชีเลยมั้งเนี่ยตรงนี้โดนฝนแล้วก็ดินทรุดตัวไปหน่อยนึงโดยรวมแล้วก็มาตรฐานของกรมชลประทานนะครับเนี่ยฝั่งนู้นก็จะมีหมายตกปลาครับ หมายตกปลาก็เป็นระยะระยะครับเขาไม่ได้ห้ามนะครับ นี่ก็จะไหลผ่านไปทางบ้านกุดกว้าง ไปลงแม่น้ำชี โอเค ตรงข้ามก็เป็นไซต์งานก่อสร้างครับ รถแมคโครรถบรรทุก ดิน แทรกเตอร์ ตรงนี้ก็เป็นถนน รอบ หนาวแล้วนะครับเนี่ย เอาหน้าหนาวละ ก็มาเดินดูกัน มีแฟนคลับ เรียกร้องให้ออกมารีวิวดูครับช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ แต่ช่วงนั้นฝนมันก็ลงอยู่นะ เมฆก็เยอะด้วยผมก็เลยไม่ออกมา วันนี้ก็มากับพ่วงข้างครับ ค่อยๆมาพ่วงข้างขี่เร็วไม่ได้ อ๋อเนี่ยเขาห้ามขึ้นนะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นปากทาง ประตูระบายน้ำ โอ้ เห็นเขียนไว้เป็น 155.037 BM มันย่อมาจากอะไรไม่รู้นะ โอ้เครื่องบิน กำลังลงจอดสนามบินขอนแก่น <laughs> ฝั่งนี้ก็หมายตกปลาครับ มีหลังคา มีอะไรด้วยแล้วก็เซียนเบ็ดก็ลงมา ประจำการแล้วบางแห่ง ตรงนี้นะครับประตูระบายน้ำสองแห่ง ขอเดินดูหน่อยครับ พอจะมีสะพานเดิน สะพานคนเดินสะพาน รถเดิน สะพานรถข้าม โอ้เซียนเบ็ดก็ประจำตำแหน่งแล้วครับ <laughs> เซียนเบ็ดพานปลาครับมาแล้วครับ โอเค ฝั่งนี้ก็จะไหลลงไปแม่น้ำชี อ๋อประตูระบายโอ้บาดเสียว โอ้เหล็กใหญ่เลยนะเนี่ยประตูจริงๆด้วย โอเคครับ ถ้าไปได้นะครับก็จะไปฝั่งทางนู้นครับ ตรงนั้นก็มีหมายตกปลา แฟนคลับท่านใดอยากจะมาตกปลาก็มานะครับ มาถางตะลิ่ง ทำเพิงไว้สำหรับตกปลาได้ <laughs> แล้วเดินดูหน่อย ฝั่งที่อยู่นี่เป็นฝั่ง บ้านกุดกว้างนะครับ บ้านกุดกว้างตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ฝั่งตรงข้ามเป็นตำบลดอนช้างนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ริมตลิ่งยังมีที่ว่างให้จับจองอยู่นะครับ จับจองมาทำ หมายตกปลา ถนน ช่วงนี้ถนนไม่ค่อยดีเลย สุดแล้ว ดูรอบซะหน่อยโอ้โหงานโยธา ขุดดินกองใหญ่เลยครับโอ้โห ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นประตูระบายน้ำบ้านกุดกว้าง ทางนี้เป็นบ้านกุดกว้างนะครับ มาดูตรงนี้ก็มีหนองน้ำอีก ผมเป็นสาขาของแม่น้ำชีครับ ไหลขึ้นไหลลงว่าแม่น้ำชีเหรอครับ โอเค ก็คงจะ ฝั่งนี้มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นต่อนะครับ โอ้โห งานโยธานี่ใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะขับรถพ่วงข้างไปทางนี้นะครับ อันนี้จะไปถึงบ้านป่าเหลื่อมเลยนะเนี่ย เออเนี่ยบ้านป่าเหลื่อม โอเคครับผม เดี๋ยวเราขี่รถไปทางนี้ดู